ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ ช่วงนี้คุณคิดเรื่องงานนะคะ คุณคิดเรื่องงาน คุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้คุณจะขยันเป็นพิเศษนะคะ คุณมีโอกาสได้รับเงินเข้ามาแบบฟลุกๆ ได้เงินค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่น มีเงินพิเศษนะคะ เข้ามาในช่วงนี้ ขับรถต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อย่าขับรถเร็วอย่าใจร้อนนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนนะคะอาจจะมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับสุขภาพ ระวังสุขภาพของตัวคุณเองแล้วก็คนในบ้านนะคะ ช่วงนี้คุณจะขยันในการหาเงินนะคะ เร่งหาเงินนะคะ รายได้ค่อนข้างดีนะคะ การงานการเงินมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ ช่วงนี้พยายามทำบุญเสริมดวงนะคะทำบุญโลงศพ หรือทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ หรือไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ จะเป็นผลดีกับชีวิตของคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ หลายๆคนกำลังรอคอย รอโอกาสที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วงนี้ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีฟ้า สีส้ม และสีขาวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ 1883 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ